ผลงานเพลงต่อไปนี้นะครับจากใจรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์สู่ใจพี่น้องแฟนๆ
ครับ
เอฟ ซี นะครับทางจอโทรศัพท์ตอนนี้
ครับผม
นะครับจากหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานครับคุณเจี๊ยบฐิติมาจะมาขับกล่อมกับผลงานเพลงนี้สู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแฟนๆครับ
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ขี้เหร่โดนรักครับเชิญรับชมรับฟังครับ
สวัสดีค่ะ ตกใจหมดเลยได้ฟังที่เอ่ยคำรัก กระอึกกระอักใจเต้นตึกตักตึกตักทีที อยากฟังจังเลยไม่เคยได้ฟังสักที คบกันมานานนับได้ก็ใกล้สิบปี ได้ฟังคำนี้ยอมรับประทับหัวใจ ทบทวนคำกล่าวร้อนเผาไปถึงในอก กลัวเขาโกหกตระหนกวิตกอกสั่นหวั่นไหว ด้วยความที่เรารักเขาชอบเขาเกินไป ด้วยคันคำรักสุขนักสุขเหนือสิ่งไหน ดีอกดีใจ ให้ตายไม่ได้แสงเสียอยากฟังคำนี้มานานนักหนา คบกันมาเที่ยวกันมาตั้งนานนมเน เจียมตัวเจียมตนรู้ตัวเป็นคนไม่เก๋ คนขี้เร่ สุขล้ำได้ฟังคำรัก จะยอมเป็นทาสทั้งชาติไม่ขัดใจเธอ ใครเขาว่าเซอก็ช่างเขาเถอะจะไม่ทึกทัก จะเป็นทาสแท้ เป็นแม่สีเรือนมีหลัก บัวไม่ให้ช้ำคำก็ไม่ให้หนัก ขอบคุณมากๆที่รักที่เอ่ยคำนี้
ขอกำลังใจขอหัวใจรัวๆให้กับหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานครับคุณเจี๊ยบฐิติมาหานสุริครับ
อยากฟังคำนี้มานานนักหนา คบกันมาเที่ยวกันมาตั้งนานนมเน เจียมตัวเจียมตนรู้ตัวเป็นคนไม่เก๋ คนขี้เร่ สุขล้ำได้ฟังคำรัก จะยอมเป็นทาสทั้งชาติไม่ขัดใจเธอใครเขาว่าเซอก็ช่างเขาเธอจะไม่ทึกทัก จะเป็นทาสแท้เป็นแม่สิเรือนมีหลัก บัวไม่ช้ำคำจะไม่ให้หนัก ขอบคุณมากๆที่รักที่เอ่ยคำนี้
หัวใจรัวๆให้กับหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานเจี๊ยบฐิติมาหาสุริครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เขามาเป็นแรงเชียร์แรงใจลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราชในไลฟ์สดมินิเนาะค่ะน้องขิง
ครับผม
ต้องเรียกว่าไลฟ์สดมินิเพราะว่าอย่างค่ะพี่น้องเพราะว่าเอาตั้งแต่น้องๆที่อยู่บ้านพักของเฮาในขณะนี้ค่ะคือน้องที่สามารถอยู่ร่วมปักชุดเทศเบื้องหลัง
ครับ
ครับ
เพื่อเตรียมงานสำหรับฤดูกาลต่อไป
ครับ พี่ได้สิครับพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ปิดวงแล้วรู้สึกสมบูรณ์ใส่ชุดเกือบหูดสิบบ่ได้ค่ะ
สมพอละแม่เบิ่งไปเบิ่งมาเอ้าพี่เจี๊ยบก็เป็นทรงมีเนื้อมี
ใส่ชุดแล้วตื่นจากของปาด
หนังขึ้นมาเด้อ
นี่ล่ะเขาเอิ้นอ้วนงามพี่น้องว่าอุ้ยพี่น้องพี่น้องสิสงสัยว่าเอ้าอันหัวหน้าตอนเปิดวงก็สิเอาหุ่นนี่ที่ไป
รู้สึกสมบูรณ์ บอกค่ะอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่เขาเตรียมงาน
ครับ
ก็เลยกินแบบ ทำยังไงก็ได้ให้เจ้าของมีกำลังที่สิเฮ็ด
โอ้
พี่น้อง
งานที่สิเตรียม
พากันเหตุงานฮอดตีสองตีสามผมกลับไปนอนแล้วครับโทรหาลาออกมากินตำบักหุ่งว่าซั่นว่า
อุปกรณ์
<laughs> มันก็บ่จอยล่ะดอกคือ
พี่น้องคะปีนี้ก็มีน้องขิงค่ะซึ่งเป็นลูกเก่าลูกเก่าตั้งแต่โดนแล้วกับเพิ่นกลับกลับขึ้นมารวมสร้างสรรค์พร้อมกับน้องสไปซ์ของเราค่ะฝาก
ครับ
ครับ
พี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับรัตนศิลป์อินตาไทยราชคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
อ่ะ หัวหน้าอย่าเฝ้าไปห่วย
เอา
ไม่น่าสิถามอยู่
นึกว่าสิให้คนอื่นออกมาลองต่อแล้ว
<laughs> ไอพี่เจี๊ยบครับอ่าได้ข่าวว่ามีซิงเกิลใหม่
อ๋อ
อะไรนะครับ
อะไรนะคะ
อ๋อขอบคุณดาวนะครับหนึ่งร้อยดวงจากเฮียสแน็คด้วยนะครับ
ว้าวขอบคุณเยสแน็คครับดาวร้อยดวง
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือรัวๆแล้วพวกเรา
อันนี้ก็คือน้องไส้ที่เพิ่นให้กำลังแรงใจของรัตนศิลป์มาตลอดคือการค่ะน้องสแน็คของเรา
อ่ะ ครับเฮียสแน็ค
มะขามหวานแม่เล็กค่ะ
โอเคครับอ่าพี่พี่เจี๊ยบครับหัวหน้าครับบอร์ดครับ
จ้า
เอินได้หลายอย่างตอนนี้
ไอ ฝากผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ของพี่เจี๊ยบครับ
เรียกพี่ก็ได้ พี่น้องคะในปลายปากกาของแม่คู่ชวลาคุณแม่ของเฮากะเพิ่นก็เขียนเพลงสายเลือดหมอลำค่ะสิเป็นแบบใดกะสิเดี๋ยวอีกสักน้อยพี่น้องก็สิได้เบิ่งทางเพจบ้านของเฮาเป็นจังไดก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจกับลูกกับหลานอีกจากวงหนึ่งในเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆครับและ
ขอบคุณครับ
ความมวลยังความมวลยังเหลืออีกหลาย
ขอบคุณ สองชั่วโมงกว่า
ใช่
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับขอบคุณที่สำคัญขอบคุณดาวร้อยดวงจากเฮียสแน็ค
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็พี่น้องก็
นะครับ